ถึงขณะนี้ชาวเลจากหาดราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเดินทางไปยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ 4 กระทรวงแล้วนะครับหลังจากที่เกิดข้อพิพาทเผชิญหน้ากับชายฉกรรจ์เมื่อที่หาดราไวย์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนแต่ทุกหน่วยงานดูเหมือนจะมีข้อจำกัดทั้งด้านกฎหมายและอำนาจหน้าที่ของตัวเองจนแทบจะมองไม่เห็นการแก้ปัญหาที่ชัดเจนติดตามเรื่องนี้กับคุณวลัยลักษณ์แสงเปล่งปลั่งครับ
เสียงดนตรีพื้นบ้านประกอบการรำรองเงงของชาวเลบ้านราไวย์จังหวัดภูเก็ต ดังขึ้นที่หน้ากระทรวงมหาดไทย หลังบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสร้างขวัญกำลังใจ พวกเขาก็ยื่นหนังสือผ่านตัวแทนถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยขอให้สั่งการกรมที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานในกำกับดูแลเร่งตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน 33 ไร่ และเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดิน 19 ไร่ซึ่งออกโดยมิชอบตามมติของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เหลือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ นายมนัส ฉั่วสวัสดิ์รองอธิบดีกรมที่ดินระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบหลักฐานการออกโฉนดที่ดิน ยังไม่สามารถดำเนินการตามคำร้องขอของชาวเลได้ และจำเป็นต้องรับฟังข้อเท็จจริงจากคนทุกกลุ่มอย่างรอบด้าน การรำรองเงงยังถูกแสดงอีกครั้งในช่วงบ่าย ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อตอกย้ำว่าพวกเขามีตัวตนและควรมีสิทธิขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตบนผืนดินที่เกิดมา ชาวบ้านต้องการให้กระทรวงพัฒนาสังคมฟื้นฟูคุณภาพชีวิตที่อยู่อาศัยสาธารณูปโภคสุขอนามัยและสวัสดิการขั้นพื้นฐาน ขอให้จัดสรรงบประมาณตามมติคณะรัฐมนตรี วันที่ 2 มิถุนายน ปี 2553 และดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ข้อเสนอของชาวเลที่ระบุให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์พัฒนาชาติพันธุ์และชนเผ่าดูเหมือนจะยังไร้ความหวังค่ะเพราะว่ายุทธศาสตร์นี้ยังไม่ถูกเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีรวมถึงสำนักกิจการชาติพันธุ์ของกระทรวงก็ยังถูกตัดออกจากโครงสร้างไปเมื่อปีก่อนค่ะ นายสมคิดสมศรีผู้ตรวจราชการกระทรวงที่มารับเรื่องยืนยันว่าจะดำเนินการตามข้อเรียกร้องภายใต้ข้อจำกัดอย่างดีที่สุด ถึงวันนี้ชาวเลได้ยื่นข้อเรียกร้องกับกระทรวงต่างๆมาแล้ว 4 แห่ง แต่ผลตอบรับที่ได้ทำให้ประเมินว่า ความหวังที่อยากให้ปัญหาคลี่คลายอาจจะเกิดขึ้นไม่ง่ายนัก
มันก็น่าจะเหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา ผมประเมินอย่างนั้น ต้องคอยการประเมิน 180 วัน 6 เดือน อยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ลากกันไป จนกระบวนการจบ แล้วก็เปลี่ยนยุค พอเปลี่ยนยุคกลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็หมด ทุกอย่างมันก็หมด ตั้งแต่ก็อย่างที่จะบอกว่าที่หมดเพราะอะไรล่ะ ถ้าถามว่ามติครม.ของพลเอกสุรินทร์ตั้งแต่ปี 53 ตั้งแต่ 2 มิถุนายนปี 53 ทำไมมันยังไม่เกิดล่ะ
ชาวเลบ้านราไวย์กว่า 30 คนที่เดินทางเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง สมาชิกในหมู่บ้านที่เป็นผู้ชายยังต้องเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่ พวกเขาเกรงว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นอีก เพราะผ่านมากว่า 2 สัปดาห์หลังเกิดเหตุความรุนแรงที่หาดราไวย์ การดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุยังไม่มีความคืบหน้า นี่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ชาวเลต้องการให้คลี่คลาย ไปพร้อมๆกับปัญหาในระดับนโยบาย เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ วลัยลักษณ์แสงเปล่งปลั่งไทย PBS รายงาน